สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมมอลเล่คลิปนี้เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพนักตบลูกยางหนุ่มไทยของเราอีกแล้วครับ หลังจากจบเกมการแข่งขันที่ไทยพบกับญี่ปุ่น แน่นอนว่าตอนนี้กระแสก็ดีงามมากๆเลยครับ มีการชื่นชมทัพนักตบหนุ่มไทยของเรากันรัวๆเลย การที่โค้ชปาร์คเข้ามาในทีมไทยของเรานั้น เห็นได้ชัดอย่างชัดเจนเลยครับว่าทีมไทยพัฒนาขึ้นมากจริงๆ ซึ่งคลิปนี้แอดมินก็จะมาพูดถึงโมเมนต์สุดน่าประทับใจของหนุ่มไทยของเรา หนุ่มไทยของเรามารยาทงามอีกแล้วครับ แน่นอนว่าการไหว้ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งของไทยเราที่ติดตัวหนุ่มสาวทัพนักตบไทยของเราอยู่เสมออยู่แล้ว ก็มีโมเมนต์ที่น่ารักเกิดขึ้น ช่วงหลังจากจบเกมที่ทั้งสองฝ่ายเดินมาจับมือกัน บาเลนหนุ่มไทยของเรามีการยกมือไหว้สวัสดีทักทายยูกิด้วยครับ เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วดีต่อใจจริงๆครับ ซึ่งเชื่อเหลือเกินครับว่าการที่หนุ่มไทยได้เล่นกับญี่ปุ่นนี้ก็คงจะดีใจไม่น้อยเลยล่ะครับ ที่ได้เล่นกับทีมอันดับต้นของโลก อย่างญี่ปุ่นเองเขาก็คงจะมีการชื่นชมไทยของเราอยู่บ้างเลยครับ ที่เล่นกันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจครับ พรุ่งนี้มาเชียร์หนุ่มไทยของเรากันต่อครับ